สวัสดีค่ะ พบกับ JJu Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาผสมดินปลูก ต้นกวักพระพรมด่างค่ะ เราจะเอาลงบ่อกันนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมวงบ่อไว้นะคะ เรามีเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นตามพื้นนะคะ เราก็เอามาใส่รองก้นไว้นะคะ นี่นะคะ เราจะทำการปลูกใส่วงบ่อ วงบ่อนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะโรยขี้วัวนะคะ เป็นมูลสัตว์แห้งนะคะ โรยใส่ไปก่อนค่ะ โรยใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่นิวเนเวียนะคะ สำหรับกำจัดแมลงนะคะ เชื้อรานะคะ โรยไปเลยนะคะ แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีด้วยนะคะ เพื่อพวกกำจัดหนอนนะคะ แล้วเราก็เอาดินถุงนะคะ รองก้นอีกทีหนึ่งนะคะ เกลี่ยดินให้เรียบนะคะ เกลี่ยดินให้เรียบนะคะ กดๆนะคะ เพราะใบไม้มันจะยุบเยียบยุบเยียบนะคะ กดมันลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผสมดินกันค่ะ เพื่อเตรียมปลูกนะคะ วัสดุปลูกของเรานะคะ ก็จะมี กาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ นี่แช่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ มูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ ใบก้ามปูหมักนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ หินภูเขาไฟ แล้วก็ ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็จะมีดินอีกสักถุงหนึ่งนะคะ เราจะไปผสมตรงนั้นเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มคลุกเคล้า ผสม แล้วเราจะใส่ ตัวนี้ด้วยนะคะ เราจะใส่ตัวนี้ด้วย ตัวมิเวเลียนะคะ กันพวกเชื้อราอีกรอบหนึ่งนะคะ กันแมลงด้วยนะคะ ใส่สตาร์เกิลจีลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ก็ผสมดินนะคะ ผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ไปจ้า ผสมดินเอาบุจำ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 บุจเจจุลิฟิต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 
ผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้ายกวักพระพรมด่างจากกระถางลงวงบ่อกันเลยค่ะ
โอ้โห แน่นมากเลยค่ะ เรียบแล้วค่ะ ปลูกลงดินนะคะ เพราะว่ามันแทงออก กระถางนะคะ ติดขอบกระถางเลยมันไปไม่ได้นะคะ กระถางมันเริ่มเล็กแล้วนะคะ เราก็เลยต้องย้ายให้เขามาอยู่ที่พื้นที่กว้างๆนะคะ แล้วเราก็รดน้ำให้เขาเลยค่ะ รดน้ำให้เสร็จนะคะ ชุ่มๆนะคะ โตงามๆนะคะ กวักพระพรมด่างนะคะ จะเป็นไม้มงคลนะคะ สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจากสีสันของเขานะคะ แบบด่างเหลืองนะคะ ค่ะ คลิปผสมดินปลูกหมดเปลือกหมดพุงของ JJu Family ก็ต้องจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามติชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ